สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะมาพูดถึง เป้าหมายที่ตั้งไว้ในต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ เป้าหมายที่ตั้งไว้หนึ่งปีก็มี สิบสาม หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกที่ตั้งไว้นะครับในในหัวข้อที่หนึ่งก็คือการซื้อประกันอุบัติเหตุนะครับ เป้าที่ตั้งไว้ก็คือเป็นการซื้อประกันอุบัติเหตุ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ได้ทำสำเร็จแล้วก็ซื้อให้ตัวเองในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท แล้วก็ ของแม่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในหัวข้อต่อมาก็คือฝากเงินเข้ากองทุนทุกเดือนนะครับ เป้าหมายก็คือเดือนละ ห้าร้อย นะครับ ก็ทำสำเร็จนะครับ ของผมจะซื้อกองทุนบัวหลวงนะครับ เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน อาจจะเป็นทุกสิ้นเดือนนะครับ ที่ฝากเข้าไปหรือว่าต้นเดือนนะครับ ฝากเข้าไปจนครบ สิบสอง เดือน หัวข้อต่อมานะครับ ในบัตรเครดิตปิดยอดนะครับ ก็เป้าหมายในครั้งนี้ก็คือยอดที่เหลือจากบัตรเครดิตก็คือเหลืออีกประมาณ เก้าพัน นะครับ เท่ากับว่าในปีนี้ยังปิดยอดบัตรเครดิตไม่สำเร็จนะครับ จากยอดจ่าย เก้าพัน นะครับ ก็ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อที่สี่ก็คือฝากเงินเข้าหุ้นนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็หัวข้อนี้ก็สำเร็จไปนะครับ ฝากเข้า สิบสอง ครั้ง เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ฝากเข้าโบรกเกอร์บัวหลวงนะครับ ที่ผมเล่นนะครับ ข้อที่ห้านะครับ การบริจาคเลือดนะครับ ก็สี่ครั้ง ข้อนี้เป็นหัวข้อที่แบบไม่สำเร็จนะครับ ขาดไปหนึ่งครั้ง ก็เท่ากับว่าปีนี้บริจาคแค่สามครั้งนั่นเอง หัวข้อต่อมานะครับ หัวข้อที่หกคือการขูดหินปูน ตั้งเป้าไว้ว่าขูดสองครั้งนะครับ ในรอบหนึ่งปี ก็ช่วงต้นปีไม่ได้ขูดนะครับ ก็ขาดไปหนึ่งครั้งนะครับ หัวข้อนี้ก็เลยไม่สำเร็จ หัวข้อที่เจ็ดนะครับ ก็คือการเช็คสุขภาพ เป้าหมายที่ตั้งไว้หนึ่ง หนึ่งปีเช็คหนึ่งครั้งนะครับ ก็สำเร็จนะครับ หมอก็แจ้งมาว่าได้ตรวจเจอคอเลสเตอรอลที่เกินมานะครับ สองร้อยสิบสอง หัวข้อที่แปดก็คือการเก็บเงินให้ได้ครบ ห้าหมื่น บาทในหนึ่งปีนะครับ หัวข้อนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับ ก็เก็บเงินได้เพียงสองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ คือการซื้อทองรูปพรรณ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการออมนะครับ ผมออมไว้ที่สองสลึงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โดยรวมค่ากำเนิดแล้วเนาะ หมดเขตการออมประมาณเดือนมิถุนาปี หกสี่ นะครับ ก็เหลือยอดออมครั้งนี้ก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท หัวข้อต่อมาเพาะต้นไม้นะครับ หัวข้อนี้ก็ตั้งเป้าไว้ครับ สำเร็จนะครับ ก็คือได้ขายกระบองเพชรไปจำนวนหนึ่งแล้ว แล้วก็ขายต้นผีเสื้อกับว่านหางจระเข้ไปได้นะครับ ก็ยังไงก็ลองไปติดตามในเพจที่ โชว์ไว้ก็ได้นะครับ เผื่อสน เผื่อท่านใดสนใจผมขายราคาไม่ค่อยแพงนะครับ หัวข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นยอดคนติดตามช่องนี้นะครับ จากที่ตั้งเป้าไว้ สี่สิบ คนนะครับ ในปีนี้ ก็ประสบผลสำเร็จอย่างดีนะครับ ยอดคนติดตามช่องก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ คนนะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ หัวข้อต่อไปข้อ สิบสอง นะครับ เก็บเสื้อผ้าบริจาค ก็ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาครับ เก็บไว้ได้ถุงใหญ่ๆเลยนะครับ แต่พอดีว่าผมลืมถ่ายรูปไป แล้วก็นำไปบริจาคที่ต่างจังหวัดแถวภาคอีสานนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อที่ สิบสาม ก็คือซื้อโลงศพช่วยเหลือคนด้อยโอกาส เป้าหมายนี้ผมก็ทำสำเร็จนะครับ ก็คือ ไปซื้อโลงศพแถววัดหัวลำโพงครับ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปนะครับ ไปทำบุญวัดแถววัดหัวลำโพงด้วยนะครับ ก็ไม่มากไม่มายอะไร ทำแล้วสบายใจนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมจะทำอะไร ก็อย่าลืมติดตามรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ